เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาดูเรื่องของการทดสอบโหมด Active Track ของ DJI Mini ห้า Pro ตัวนี้กันนะครับ เมื่อมาเจอสถานการณ์ ต้นไม้เยอะขนาดนี้ แล้วเราจะใช้โดรนตัวนี้เพื่อทำการบินติดตามเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อเราใช้โหมด Active Track ซึ่งตัวนี้ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์กันชนก็คือตัวนี้ แล้วก็ LiDAR นะครับ ช่วยสร้างแผนที่เพื่อ กันชนอีก step หนึ่งนั่นเองนะครับทำให้ตัวนี้มีระบบกันชนที่ดีมาก แล้วก็ระบบหลบหลีกที่ดีมาก อันนี้คือที่เขาเคลมมานะครับ พร้อมกับตัว Active Track สามร้อยหกสิบ องศาตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเป็นยังไง พร้อมกับการทดสอบ Active Track ในที่ที่มันมีต้นไม้เยอะๆแบบนี้ว่าเป็นยังไงครับ กับ DJI Mini ห้า Pro ตัวนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูเรื่องของการใช้งานโหมด Active Track นะครับ แล้วก็ทดสอบไปด้วยเลยว่าตัวโหมด Active Track ของ DJI Mini ห้า Pro ตัวนี้เป็นยังไง ผมขึ้นบินก่อนเลยครับนะครับ ผมขึ้นบินมาแล้วนะครับ ซึ่งอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะว่าตัว สถานที่ที่ผมยืนอยู่เนี่ย คือมันเป็น สถานที่ที่มันมีต้นไม้เยอะมากๆนะครับ ในการใช้งานโหมด Active Track นะครับ ก็คือตรงมุมซ้ายเขาจะมีตัวสัญลักษณ์ของการใช้โหมด Active Track ผมกดไปแบบนี้นะครับ จะขึ้นสีเหลืองๆครับ พร้อมตัวกลางหน้าจอเนี่ย มันขึ้นแบบนี้ มีเครื่องหมายบวกนะครับ อันนี้ก็คือให้เราเนี่ยจิ้มวัตถุได้เลยนะครับ แบบนี้ ปึ๊บ อ่าเขาจะมีกรอบขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งการใช้โหมด Active Track เนี่ยจะใช้ได้ สาม โหมดหลักๆ ก็คือ เรื่องของ Spotlight Spotlight เนี่ยไม่มีปัญหาต่อให้มีวัตถุสิ่งกีดขวางเยอะขนาดไหน ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าตัว Spotlight ตรงนี้นะครับ เขาจะ ได้แค่ทำการ เฝ้ามองเราติดตามเราไปเฉยๆนะครับ แต่ว่า เขาจะไม่บินตาม เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องของสิ่งกีดขวางใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่างที่เห็นว่าตัวโดรนเนี่ยก็จะบินขึ้นมา แล้วก็จะแค่ทำตัวเหมือนสปอตไลท์ที่อยู่บนประภาคารนะครับ ก็คือส่องไฟไปเรื่อยๆนะครับ ตรวจจับเจอเราเนี่ยก็คือเราล็อกวัตถุไว้แล้วอ่าก็จะทำการหมุนตามเราไปแบบนี้ ถ้าเกิดมีต้นไม้มาบังจะเป็นยังไง ปึ๊บ เขาก็จะพยายามหาจุดนะ อ่า มันจะหลุดไปพักหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็จะกลับมาจับใหม่แบบนี้ อันนี้คือโหมดของสปอตไลท์นั่นเองนะครับ เห็นไหม พอเจอต้นไม้นะครับ ปุ๊บเขาก็จะหลุดมาแบบนี้ แล้วก็จะมาจับใหม่ให้แบบนี้นั่นเองนะครับ อันนี้คือโหมดที่หนึ่งคือเรื่องของโหมดสปอตไลท์ เราเดินเข้าเดินออกเนี่ย เขาจะไม่บินถอยหน้าถอยหลังหรือว่าสไลด์ข้าง เขาจะแค่หมุนตัวลำเท่านั้นเอง อันนี้ก็คือเรื่องของโหมดสปอตไลท์นะครับ แล้วก็โหมดที่สองนะครับ ก็คือเรื่องของโหมด พี โอ ไอ พี โอ ไอ เนี่ย เขาจะทำการสไลด์ข้างนะครับ พี โอ ไอ เนี่ยค่อนข้างอันตรายนิดนึง ถ้าเกิดเพื่อนๆไปใช้อยู่ในที่ที่มันมีพื้นที่จำกัดมากๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะหาพื้นที่ตรงนู้นนะครับ เพื่อทำการให้โดรนเนี่ย เขามีพื้นที่ในการหมุนหน่อย จริงๆเนี่ยเขาก็จะบินตามมาแล้ว อันนี้ก็คือเหมือนกับโหมด Active Track นะ เขาจะบินตามมาแล้ว เราก็แค่กดสไลด์ข้างนะครับ ช้าหรือเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับลูกศรที่เรากดไปนะครับ ก่อนที่เราจะกดเนี่ยให้เราเคลียร์พื้นที่ด้านข้างให้เรียบร้อยก่อนว่ามันมีพวกสิ่งกีดขวางหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่มีนะครับ เขาก็จะหมุนตัวโดรนไปอย่างนี้ แต่ว่าเซ็นเซอร์ทุกอย่างทำงานนะครับ ตัว LiDAR ทำงานนะ เขาก็จะหมุนแบบนี้โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราสามารถหมุนไปหมุนมาแบบนี้ได้เลยนะครับ เขาจะถ่ายมุมของ การใช้โหมด Active Track ซึ่งวันนี้ที่ผมใช้นะครับ จะเป็นสถานที่ที่มันมีต้นไม้ค่อนข้างรก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้ตรงนี้ได้ โดยที่ไม่ตก ตรงอื่นที่โล่งๆไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ จะหมุนไปกับทางซ้ายหรือว่าทางขวาเนี่ยเราก็หมุนได้เลย จะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับการที่เราปรับตัวลูกศรนะครับ ตรงสีเหลืองเนี่ยให้มันถ้าเกิดสุดหัวลูกศรเลย มันก็จะหมุนเร็วนะครับ แต่ถ้าเกิดหมุนช้านะครับ มันก็จะไปแบบช้าๆแบบนี้ อ่า แค่นี้เองนะครับในการใช้งานโหมดของ ตัว พี โอ ไอ พี โอ ไอ ก็คือการหมุนรอบตัวเรา จะซ้ายก็ได้ จะขวาก็ได้ ได้หมดเลย เนี่ยจะช้าจะเร็วนะครับ เราก็ปรับตัวลูกศรไปเลย แค่นี้เอง โดยที่เราไม่ต้อง ไปบังคับตัวรีโมท ตัวโดรนเนี่ยก็จะหมุนให้เราแบบนี้ ง่ายๆนะครับ เราก็สามารถที่จะแอคท่าอะไรได้ตามปกติได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือการใช้โหมดของ พี โอ ไอ นะ ถ้าเกิดเราต้องการหยุดก็กด stop แบบนี้ครับ เขาก็จะ stop แล้ว ไม่ว่าจะเป็นใกล้หรือว่าไกลเนี่ย เขาก็จะทำการหมุนวนรอบตัวเราให้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโหมดของ ActiveTrack สามหกศูนย์ ตรงนี้ปุ๊บ ผมกดมา อ่า เห็นไหมครับ ตัวมุมด้านจอด้านตรงเนี้ยอยู่ฝั่งนี้ นะครับ อยู่ฝั่งซ้ายของตัวเราเนี่ย นะครับ เขาจะมีตัวปรับได้ว่าเราจะให้เขาติดตามทางไหน ทางซ้ายทางขวานะครับ อ่า ได้หมดเลย ถ้าเกิดเป็นทางเนี้ย นะครับ เขาก็จะหมุน เขาก็จะติดตามแบบข้างตัวโดรนนะครับ แต่ว่าเราต้องระวังสิ่งกีดขวางนิดนึงตัวโดรนของเขาเนี่ยก็จะช่วยได้หน่อยๆนะ เขาก็ต้องระวังเขาเจอสิ่งกีดขวางหน่อย อันนี้คือเหมือนทดสอบ Active Track ไปด้วยเลยว่า เฮ้ย ตัว Active Track เนี่ยเป็นยังไงเมื่อใช้งานร่วมกับ ตัว DJI Mini ห้า Pro ตัวนี้นะครับ ดูซิว่า เฮ้ย มันจะโอเคไหม มีสิ่งกีดขวางเยอะแยะมากมายนะครับ อุปสรรคมากมายก็คือต้นไม้นั่นเองนะครับ ซึ่ง DJI Mini ห้า Pro ตัวนี้เอาอยู่ถนัดเลยนี่ อันนี้คือสไลด์ข้างลำไปนะครับ คือเราสามารถปรับได้ ให้เขาหมุนตามเราเนี่ยแบบ สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาจะด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยอันตรายสุด เพราะว่าเซ็นเซอร์ด้านข้างเนี่ยมันไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เขาเจอต้นไม้เขาก็หลบให้แบบนี้ โดยที่ผมไม่ต้องบังคับอะไรเลย ผมจะเดินไปไหนนะครับ เขาก็จะ ทำการสไลด์ข้างโดรนนะครับ เจอต้นไม้เขาก็จะบินถอยหน้าถอยหลังหลบหลีกให้นั่นเองนะครับ อ่า อันเนี้ย ผมได้ลองทดสอบเลยนะว่า เฮ้ย ตัว Mini ห้า Pro ตัวเนี้ย ที่มันมี LiDAR เนี่ย พร้อมเซ็นเซอร์กันชนเนี่ย มันจะเจ๋งขนาดไหนนะครับ เห็นไหม ประมาณนี้ อ่ะ ผมจะเดินกลับ ปึ๊บ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดผมต้องการให้เขาตามด้านหลัง ผมก็แค่หมุนปรับมาตรงนี้ นะครับ อ่ะ หมุนปรับมาตรงนี้ คือเขาจะตามจากทางด้านหลังนะครับ อ่า แล้วผมก็ทำการเดินเลย เดี๋ยวเขาจะบินตามเราเอง ครับ เจอสิ่งกีดขวางเขาก็จะหลบ หลบได้ไหม ผมลองดู โอ้โห อันนี้คือเขาหลบได้นะ เฮ้ย สายไฟเส้นเล็กๆ เห็นไหมครับ สายไฟเส้นเล็ก ไม่โดนนะ โอเค อ่า ผมสามารถที่จะปรับระดับของเขาได้ จะให้ใกล้ จะให้ไกลเนี่ย ผมก็สามารถที่จะบังคับตัวเขาเองได้เลย สมมุติว่าผมต้องการให้เขาอยู่แค่ตรงเนี้ย อ่า ผมต้องการให้เขาอยู่แค่ตรงเนี้ย แล้วก็เดินตามเราไปเรื่อยๆ นะครับ โดยที่เราไม่ต้องบังคับอะไรเลย แล้วก็ตัวเนี้ยตัว DJI Mini ห้า Pro นะครับ ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัว LiDAR Sensor ของเขา แล้วก็ตัวกันชนของเขามากๆเลยนะ เพราะว่าผมได้ลองทดสอบกับหลายๆอย่างหลายๆสถานการณ์ดูแล้วว่า เฮ้ย มันหลบหลีกได้จริง มันป้องกันการชนได้จริงๆนะครับ นี่ ผมลองเดินดู อ่าผมต้องการที่จะให้เขาบินตามในระดับไหนเนี่ยผมก็แค่ปรับลงมา จะให้สูงจะให้ต่ำเนี่ยจะให้ไกล ผมก็แค่ปรับใช้ตรงนี้ปรับนะครับแล้วผมก็ ทำการเดินได้เลย นี่ผมให้เขาตามจากทางด้านหลังนะครับ มันก็จะเหมือนมีคนถ่ายให้แล้วเสียงโดรนตัวนี้ DJI Mini 5 Pro นะครับค่อนข้างที่จะเบาผมเดินทะลุ พวกกิ่งไม้ต้นไม้ตรงนี้เข้าไปเลยแล้วกันนะครับให้เขาตามเรามานี่ผมจะให้เขาตาม ผมมาเรื่อยๆเลยนะโดยที่ มันมีต้นไม้กิ่งไม้อะไรพวกเนี้ย ผมก็ไม่ได้กลัวเลย เดินเข้าไป เดินทะลุมันเข้าไปนะครับ นี่ได้เป็นการทดสอบเรื่องของการชนอะไรอย่างนี้ด้วยว่าเป็นยังไงสำหรับตัว DJI Mini 5 Pro ตัวนี้นะครับ อ่ามันมี LiDAR มีการชน นะครับมันจะทำงานได้เป็นยังไง ก็ถือว่าทำงานได้เกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าเฮ้ยโดรนตัวนี้มัน มัน ใช้โหมด Active Track ดีมากนะครับนะผมจะลองปรับเปลี่ยนมาเป็นติดตามทางด้านหน้าบ้าง นะครับติดตามทางด้านหน้า โอเคแล้วผมก็ปรับระดับของเขาหรือว่าหมุนอะไรของเขาไปก่อนอ่าผมต้องการที่จะหมุน หมุนให้เขาตามจากทางด้านนี้ โอเค ผมหมุนมาแล้ว ประมาณระดับนี้ แล้วก็เอาไกลหน่อยแล้วกันอ่าประมาณนี้ เอาไกลหน่อยแล้วกันติดตามทาง follow จากด้านหน้านะครับ คราวนี้เขาก็จะบินถอยหลังละผมก็ทำการเดิน ชมสวนตามสบายโดยที่ไม่ต้องไปพะวงเรื่องของตัวโดรนเห็นไหมว่าผมไม่ได้ยุ่งกับตัวรีโมทเลยนะ ผมจะเดินไปเรื่อยๆจะเดินดูวิวชมนกชมไม้อะไรไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆผมจะเลี้ยวไปทางนี้ตอนนี้เซ็นเซอร์ LiDAR กันชนอะไรต่างๆนะครับก็ ทำงานทำงานนะครับอ่าเห็นไหมเขาก็จะบินหลบไปหลบมาอันนี้คือระบบ LiDAR เซ็นเซอร์กันชนนะครับเขาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากๆนะครับ คือผมสามารถที่จะเดินไปเดินมาโดยที่ เราไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับตัวรีโมทเลย เรามีหน้าที่เดินแล้วก็บันทึกวิดีโออย่างเดียวนะครับ จะเดินช้าเดินเร็วใช้จักรยานหรือว่ามอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ ก็สามารถใช้งานโหมดนี้ได้แบบสบายๆนะครับ ผมเดินไปด้วยพูดไปด้วยนะครับเหมือนผมต้องการทำคลิปแบบนี้โอ้ก็ง่ายไปหมดเลยเห็นไหม ไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้าเกิดผมหันกลับทางนี้นะครับ ต้องการที่จะเดินกลับ เขาก็จะ ทำการบินตามให้เหมือนเดิมนะครับ อืมนี่ แค่นี้เลยดูกันชนไปด้วยนะครับว่าเป็นยังไง ผมจะเดินลัดเลาะไปเรื่อยๆเลยนะครับ เราจะเดินลัดเลาะเข้าซอยนี้ดีกว่าเล็กดี ผมจะเดินลัดเลาะเข้าซอยนี้ดูซิว่า มันเป็นยังไงนะครับมีต้นต้นไม้อะไรเยอะแยะไปหมด ทดสอบกันไปแบบยาวๆเลยนะเรื่องของ Active Track เพราะว่าผมค่อนข้างชอบตัวนี้มันค่อนข้างบินแล้วปลอดภัยนั่นเองนะครับผมก็จะพูดไปเรื่อยๆแหละเพราะว่า ได้ลองทดสอบมาหลายๆครั้งแล้วว่า ตัวนี้มัน ทำการใช้ LiDAR Sensor ได้แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เป็นอย่างดีเลย ใช้งานได้ดีมากผมเดินแหวกฝูงชนตรงนี้เข้าไปแล้วกันนะครับ โอเคผมเดินแหวกเข้าไปเลย ปุ๊บตรงนี้ เขาก็จะบินตาม เจอสิ่งของเขาก็จะหลบให้นะครับ คือเขาจะไม่ชนอยู่แล้ว เราจะเดินไปทางไหนนะครับ สบายนี่ ผมต้องการเดินให้เขา follow ด้านหน้า นี่ครับเดี๋ยวเขาก็จะบินถอยหาจุดตำแหน่งของเขาเองนะครับ คืออย่างที่บอกเนี่ย เขาก็จะบินของเขานะครับเขามีเซ็นเซอร์มี LiDAR นะครับอ้าวโหจังหวะนี้คือเขาหลบต้นหมากสองต้นเนี้ยเขาหลบระหว่างช่องได้ สบายมาก คือไม่มีปัญหาในการใช้งานกับโดรนตัวนี้ในที่เล็กนะครับแค่ไหน เขาก็สามารถที่จะเอาอยู่นะ หรือว่าใครจะทำการแบบนี้ก็ได้ กดบวก กดบวกแล้วเราก็บังคับโดรน สมมุติว่าเราบังคับโดรนเราไม่ต้องบังคับกล้องนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวเขาจะล็อกตำแหน่งของตัวกล้องให้เราเองเนี่ย เราต้องการหมุนไปทางไหนนะครับเขาก็จะล็อกตำแหน่งให้แบบนี้ โดยที่ตัวกล้องเนี่ย ก็ยังคงล็อกอยู่ที่เดิมกับตัวโดรนด้วยนะ เราสไลด์ข้างลำเดินหน้าถอยหลังอะไรแบบนี้ อ่ามันก็จะหลบหลีกให้เราด้วยนะครับเพราะว่ามีเซ็นเซอร์กันชนผมค่อนข้างที่จะบังคับได้เหมือนกับมือโปรมากๆนะครับเพราะว่าเขามีตัว LiDAR เซ็นเซอร์กันชนอะไรอย่างเงี้ยทำให้ผมเล่นช็อตยากๆได้แบบนี้ถอยหลังนะครับเจอต้นไม้เดี๋ยวเขาก็จะหลบให้เอง นี่ เห็นไหม เจอต้นไม้เขาหลบให้เองครับคือผมจะได้ช็อตยากๆได้แบบง่ายๆนั่นเองนะอันนี้ก็คือหลักของการใช้ Active Track แล้วก็ข้อดีของการที่เขามีตัว LiDAR นะครับมีเซ็นเซอร์กันชนนั่นเองนะครับเนี่ย คือช็อตแบบเนี้ย ถ้าเกิดเป็นโดรนสมัยก่อนเนี่ยจะหลบหลีกต้นไม้เนี่ยยากมากอันนี้ผมแค่ดันมาด้วยมือเดียวแบบนี้ ด้วยมือเดียวแบบนี้ เขาก็จะมาได้แบบง่ายๆ เห็นไหม คือไม่ต้องทำอะไร หรือจะเป็นแบบช็อตถอยหลังอ่ะมาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้อ่าผมเจอตรงนี้ ตรงนี้ต้นไม้เยอะนะครับ ผมจะใช้ช็อตถอยหลังให้ดู โดยใช้โหมด Active Track ตรงนี้ล็อกวัตถุแล้วก็ใช้มือเดียวบังคับ ผมถอยหลังครับ แต่ไม่ต้องเร็วมากนะ เร็วมากเดี๋ยวโดนเขา คำนวณไม่ทันนะครับ อันนี้เขาหลบแหละอ่า เขาไปต่อ เจอซ้ายหลบซ้าย เจอขวาหลบขวา หลบได้หมดนะครับ คือเจอ เจอช็อตยากๆแบบนี้ ต้นไม้เยอะๆแบบนี้ คือเขาไปได้ของเขาเรื่อยๆครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย อ่า เดินหน้าครับ แบบมือเดียวนะครับ ก็คือเจอพวกวัตถุอะไรพวกนี้ ต้นไม้ขวางทางไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเขาหลบให้ แต่อย่าบังคับบินเร็วเกินแค่นั้นเอง เนี่ยผมบินด้วยมือเดียว จบเลยครับ กับตัว Active Track ตรงนี้นะ แต่ข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ในการใช้โหมด Active Track เนี่ยให้เพื่อนๆเข้าไปตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตรงการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางตรงนี้นะ ให้เปลี่ยนเป็น หลบหลีก มันจะมีเบรก มีปิด ถ้าปิดเนี่ย ไม่ได้เลย คือเขาจะไม่เบรกไม่อะไรเลยนะครับ เบรกนะครับ เจอวัตถุสิ่งกีดขวางเขาจะเบรกให้ แต่จะไม่ ต่อช็อต ก็คือจะไม่ไปต่อ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นตรงนี้นะครับ ให้เขาเบรกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนได้เป็นปกติกับทักษะดี แค่นี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะบินได้แบบนี้ ก็สามารถทำงานได้แบบง่ายๆนะครับ กับตัวนี้ อ่า แค่นี้ผมก็จะได้ footage วิดีโอที่สวยงามด้วย DJI Mini ห้า Pro ครับ
It's okay to do your thing.